วัสดุชนิดแรกนะคะที่เรานำมาผสมกับดินปลูกบอนสีของเราเนาะก็จะเป็นในเรื่องของใบก้ามปูนะคะเพื่อนๆซึ่งในตัวใบก้าม สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะที่มินตาการ์เด้นคลิปนี้นะคะมินก็จะมาแชร์เกี่ยวกับการใช้วัสดุปลูกที่ส่วนใหญ่แล้วเราจะนำมาผสมกับดินเนาะที่เราจะใช้ปลูกกับต้นบอนสีของเรานะคะซึ่งในการใช้วัสดุปลูกนี่นะคะเพื่อนๆก็เพื่อที่จะช่วยให้ดินเขาสามารถระบายน้ำได้ดีนะคะเพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วล่ะในการใช้ดินปลูกเนี่ยซึ่งเป็นดินที่บอนสีเขาชื่นชอบมากๆนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นดินร่วนเนาะดินร่วนดินที่สามารถระบายน้ำได้ดีนะคะก็จะทำให้ต้นบอนสีของเรานั้นเจริญเติบโตได้เต็มที่นะคะเพื่อนๆมีต้นใหญ่ใบสวยงามแตกกอแตกพุ่มได้อย่างสวยงามเนาะซึ่งหลักๆเลยนะคะเพื่อนๆวัสดุที่เรานำมาใช้ปลูกบอนสีนั้นก็จะมีไม่ค่อยเยอะนะคะเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันค่ะ วัสดุชนิดแรกนะคะที่เรานำมาผสมกับดินปลูกบอนสีของเราเนาะก็จะเป็นในเรื่องของใบก้ามปูนะคะเพื่อนๆซึ่งในตัวใบก้ามปูเนี่ยต้องเป็นใบก้ามปูผุใบก้ามปูที่หมักแล้วนะคะเราถึงนำมาใช้ประโยชน์ได้เนาะเพราะว่าในตัวใบก้ามปูเนี่ยเขาจะเป็นพืชตระกูลถั่วนะคะเพื่อนๆที่มีสารอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะคะที่มีความจำเป็นต่อบอนสีของเราเนาะแล้วก็เขาก็จะมีธาตุไนโตรเจนสูงนะคะเพื่อนๆเวลาเรานำมาผสมกับวัสดุปลูกแล้วก็จะทำให้บอนสีของเรา มีต้นใหญ่ใบสวยงามแล้วก็สามารถทำให้ดินเนี่ยเขาสามารถระบายน้ำได้ดีนะคะเพื่อนๆแล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีนะคะ ถัดมานะคะถัดมาก็จะเป็นในส่วนของกาบมะพร้าวสับนะคะ ในตัวกาบมะพร้าวสับตัวนี้ก็คือว่าก่อนที่เราจะนำมาใช้เราต้องนำเขาเนี่ยไปทำความสะอาดไปชำระล้างสารแทนนินออกจากในตัวกาบมะพร้าวก่อนนะคะเพื่อนๆเพราะว่าในตัวสารแทนนินเนี่ยเขาจะเป็นตัวชะงักการเจริญเติบโตของบอนสีของเราได้เนาะถ้าเกิดว่าเราใช้ไม่ถูกวิธีอย่างนี้นะคะในตัวกาบมะพร้าวเนี่ยเขาก็จะมีทั้งประโยชน์แล้วก็โทษนะคะ ถ้าเกิดว่าประโยชน์เขาก็สามารถระบายน้ำได้ดีกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีนะคะเพื่อนๆ ถัดมานะคะถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของใบมะขามนะคะนี่ใบมะขามตัวนี้ก็เป็นใบมะขามผุหรือว่าใบมะขามเก่าแล้วนะคะเพื่อนๆเราจะสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราขยำอย่างนี้นะคะ ขยำอย่างนี้เขาก็จะเหมือนกับว่าเขาก็จะยุ่ยออกมาแบบนี้เลยนะคะนี่เป็นใบมะขามเก่าที่เราจะสามารถ นำมาใช้ได้เนาะ ซึ่งในตัวใบมะขามเนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของกัดสีบอนสีให้เขามีสีสวย สีสวยงาม สีเด่นชัดนะคะ และข้อแนะนำนะคะในการใช้ ใบมะขามเนี่ยก็คือว่าเราจะใช้ใบมะขามในต้นบอนสีที่เขามีการเจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะคะเพื่อนๆหรือว่าต้นใหญ่ต้นที่แข็งแรงแล้วเท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปใส่กับต้นบอนสีที่เขายังเป็นต้นเล็กอยู่อย่างนี้นะคะเพื่อนๆหรือว่าเป็นต้นที่เขายังไม่แข็งแรงเนาะ ในใบมะขามเขาจะมีฤทธิ์เป็นกรดนะคะเพื่อนๆมีฤทธิ์มีความเป็นกรดอ่อนๆอยู่ถ้าเกิดว่าต้นบอนสีที่เขามีความอ่อนแออยู่อย่างนี้นะคะ เขาก็จะไปกัดเหมือนกับเขาจะไปกัดรากไปกัดหัวบอนสีอันนี้ก็จะทำให้ต้นบอนสีของเราเนี่ยเน่าได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะก็มาข้อถัดมาเลยเนาะในการใช้ถ่านนะคะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นผงถ่านแบบนี้เลยนะคะ ประโยชน์ของผงถ่านประโยชน์ของถ่านแบบนี้นั้นนะคะเพื่อนๆเวลาเรานำมาผสมกับดินเนี่ยก็จะทำให้ดินเขามีความร่วนซุยสามารถระบายน้ำได้ดีนะคะ ตัวถ่านนี้นะคะเพื่อนๆเขาก็จะช่วยในเรื่องของ ปราบศัตรูพืชได้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นมดเป็นเพลี้ยหรือว่าเป็นพวกหอยทากนะคะและที่สำคัญนะคะเพื่อนๆถ่านเนี่ยเขาก็จะช่วยปรับความสมดุลในดินได้ด้วยนะคะ ตัวสุดท้ายของเรานะคะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นแกบนะคะ แกบที่เราจะนำมาใช้ได้ต้องเป็นแกบเก่าหรือว่าแกบที่ แกบเขาดำแล้วนะคะเพื่อนๆแต่ตัวนี้นี่คือมิ้นนำมายกตัวอย่างให้เพื่อนๆได้รับชมเฉยๆเนาะอันนี้ก็คือยังใช้ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ในตัวแกบเนี่ยที่เราจะนำมาผสมกับดินเพื่อที่จะรักษา เพื่อที่จะให้ดินเนี่ยเขาสามารถระบายน้ำได้ดีนะคะเพื่อนๆแล้วก็เป็นดินที่ไม่อุ้มน้ำมีดินร่วนซุยเนาะ ในตัวแกบนี้นะคะเพื่อนๆเขายังป้องกันแล้วก็ปราบศัตรูพืชได้ด้วยนะคะเช่นมีหอยทากมีมดมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือหอยทากเนี่ยเขาจะไม่ชอบอยู่แล้วเนาะตัวแกบนี้นะคะเพื่อนๆนอกจากว่าเขาจะให้ความร่วนซุยกับดินแล้วแล้วก็ให้ ดินเนี่ยเขาสามารถระบายน้ำได้ดีแล้วเขายัง เขายังปราบศัตรูพืชได้ด้วยนะคะเช่นหอยทากหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่มีปัญหาหอยทากมารบกวนบอนสีของเรา ก็สามารถนำแกลบตัวเนี้ยไปโรยบริเวณหน้าดินได้เลยนะคะเพื่อนๆ ทั้งหมดที่มิ้นกล่าวมา 5-6 ข้อนี้นะคะเพื่อนๆก็เป็นวัสดุที่เราใช้ในการผสมดิน เพื่อที่จะให้ดินเนี่ยเขาสามารถระบายน้ำได้ดี เขากักเก็บความชุ่มชื้นได้ดี แล้วก็เป็นดินที่ไม่อุ้มน้ำเนาะซึ่งหลายๆท่านนะคะที่ได้ปลูกบอนสีอยู่ก็น่าจะนำวิธีนี้ไปปรับใช้นะคะเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ